และสำหรับช่วงยายเมียนวันนี้นะคะยายเมียนค่ะจะพาไปทำบุญอายุวัฒนมงคลนะคะ ของเจ้าอาวาสวัดพระธาตุเชิงชุมจังหวัดสกลนคร ตามยายเมียนไปเลยค่ะ
ท่านผู้ชมเจ้าขาที่วัดพระธาตุเชิงชุมจังหวัดสกลนครได้มีพิธีทำบุญอายุวัฒนมงคลครบรอบ 83 ปีของพระเทพสิทธิโสพลที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 8 เจ้าอาวาสวัดพระธาตุเชิงชุมโดยมีพระธรรมวชิระนายกเจ้าคณะภาค 8 เป็นประธานฝ่ายสงฆ์พระราชพิชลาธรเจ้าคณะจังหวัดสกลนครและรองประธานเจ้าคณะสงฆ์จากสปป.ลาวท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครเป็นประธานฝ่ายฆราวาสพร้อมด้วยพระคุณเจ้าจากหลายวัดมีลูกศิษย์ลูกหาทั้งในประเทศและสปป.ลาวต่างเข้ามาร่วมแสดงมุทิตาจิตกันอย่างเนืองแน่นช่วงเช้าไถ่ชีวิตโคกระบือช่วงบ่ายส่งน้ำและบายสีสู่ฝันจากนั้นชมรมคนรักพระธาตุก็ลำฟ้อนถวายเป็นอันเสร็จพิธีเจ้าค่ะท่านผู้ชม
ขอขอบใจทุกคนที่มาอวยพรให้ทุกท่านวันนี้จงประสบแต่ความสุขความเจริญ
ให้เจ้าคุณน้องสุขภาพแข็งแรงอายุมั่นยืนเนาะ
สาธุ
เป็นงานที่สำคัญของจังหวัดอีกงานหนึ่งนะครับงานมงคลที่พวกเราจะมาร่วมกันทำบุญถวายท่านครับ
เราเป็นชาวพุทธเห็นความงดงามของวัฒนธรรมไปด้วย
เป็นบุญที่ได้มาส่ง
วันทำบุญอายุวัฒนมงคล 83 ปีของหลวงปู่ท่านค่ะ
อแมนดาขอบคุณค่ะ
สาธุ
ท่านผู้ชมเจ้าขาที่วัดป่าวังน้ำเย็นจังหวัดมหาสารคามมีพิธีพลีมวลสารเพื่อทำการสร้างพระรุ่นหนุนดวงใหม่ของพระอาจารย์สุริยันโคสปัญโยมีทีมลูกศิษย์ลูกหาเช่นคุณแฮร์รี่ทนายเก่งผาแดงพร้อมลูกศิษย์น้อมสร้างถวายเพื่อสมทบทุนในการจัดซื้อรถพยาบาลเช่นรถเอ็กซเรย์รถบริจาคโลหิตรถฉุกเฉินรถกู้ชีพมอบให้กับโรงพยาบาลในจังหวัดมหาสารคามและจังหวัดอุดรธานีโดยงบประมาณ 22 ล้านบาทตามดำริของพระอาจารย์สุริยันเพื่อช่วยเหลือสังคมสิ่งที่น่าชื่นชมเป็นพระผู้ให้มีแต่เมตตาเจ้าค่ะท่านผู้ชม
เหรียญรุ่นหนุนดวงใหม่เงินส่วนนี้เพื่อสิไปซื้อรถเอ็กซเรย์ให้แก่โรงพยาบาลมหาสารคามพร้อมรถรับบริจาคเรียกคิดเป็นเงินก็ประมาณเกือบ15 ล้านบาท
คติธรรมของหลวงพ่อต่างคนต่างมาต่างทุกข์ใจมาหนีร้อนมาพึ่งเย็นดวงเก่าไม่ดีเอาดวงใหม่ไป
ร่วมกันกับพี่แฮร์รี่พี่ไผ่พงศธรครับแล้วก็พี่ปอยฝ้ายมาลัยพร
เราได้เห็นว่าลูกศิษย์ลูกหาของหลวงพ่อนั้นมีเจตนาดีที่จะสร้างพระรุ่นนี้วัดวาอารามไหนที่ชำรุดทรุดโทรมหลวงพ่อให้เงินที่ญาติโยมมาบริจาคเนี่ยไปทนุบำรุงไปซ่อมไปแซมเด็กนักเรียนที่ยากจนขาดทุนทรัพย์ทุนศึกษาท่านมอบให้
ตอบแทนสังคม
ทำเพื่อสังคมจริงครับ
วัดป่าวังน้ำเย็น
กับเหรียญรุ่น